สวัสดีครับสบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาววัดสุภูสุคนนะครับผมคลิปนี้ต้อมกาจะพาทุกคนมาสำรวจนะครับผมในการทำทางเท้าใหม่ที่ถนนอาโศกมนตรีนะครับผมตอนนี้ต้อมก็ยืนอยู่ที่ธนาคาร อิสลามนะครับผมนี่ครับนี่ร้านนั้นนะครับผมด้านนั้นก็ทำเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าร้านนี้นี้ เขากำลังปูพื้นนะทุกคน ขอบถนนก็ก็เทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะตอนนี้ก็ปูพื้นเหลือแต่เอากระเบื้องมาปูนะครับผม นี่ครับ งบประมาณในการก่อสร้างทางเท้าใหม่ถนนเส้นนี้ก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าล้านกว่าๆนะครับผม นี่ครับ รอแค่กระเบื้องนะครับผม สายไฟนี้ก็เห็น เขาตัดไปบางส่วนแล้วนะครับเหลือแต่สายใหญ่ๆนะทุกคน แต่ว่าสายสื่อสารนี้ไม่มีนะทุกคนมีแต่สายไฟนะครับผมนะ นี่ทุกคน ก็กว้างอยู่นะครับผมนะ และนี่ก็คืออ ข้อมูลทุกคน นี่ สัญญาจ้างนะครับผมตั้งแต่เดือน กันยายนวันที่สามทุกคน มูลค่าในการก่อสร้าง ยี่สิบห้าล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก บาทนะครับ สิ้นสุดสัญญาจ้างก็คือวันที่ยี่สิบสองเดือน มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะทุกคนก็คือปีหน้านะครับ นี่ครับผม ตามป้ายนี้เลยทุกคนสามารถตรวจสอบได้ทุกคนงบประมาณในการเอามาสร้างนะครับ ฝั่งด้านนั้นนี้ ทำท่อระบายน้ำนะทุกคนแต่ยังไม่ได้เจาะเอากระเบื้องอันเก่าออกนะทุกคน แต่ฝั่งด้านนี้นี้ เอาออกหมดแล้วเหลือแต่เอากระเบื้องมาปูนะครับ งบเสาหาล้านพี่น้อง งบเสาหาล้านนี่โอ้โหถือว่าเยอะนะ ฝั่งนั้นก็เห็นตัดสายสื่อสารออกหมดแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเหลือแต่สายไฟนะทุกคน ไม่รู้ว่าเขาจะเอา ลงดิน พร้อมกับปูกระเบื้องใหม่หรือเปล่าหรือว่าปูกระเบื้องทางเท้าเสร็จค่อยเอาลงดินอีก ทางเท้าก็กว้างอยู่นะครับผม ถนนเส้นนี้รถก็เยอะมากนะ เพราะว่ามีโรงแรมเยอะนะครับผมนะมีโรงแรมรถเข้าออกก็เยอะ มีแต่ตึกสูงๆนะทุกคน เป็นโรงแรมเขานะครับผม เนี่ย มีแต่ตึกสูงๆนะครับ ตรงนี้น่าจะ เผื่อไว้ ผู้รับส่งโดยสารนะทุกคนตรงนี้นะ แต่ก็ยังใช้พื้นที่สาธารณะอยู่นะครับผม ใช่ไหมทุกคน เพราะว่าทางเท้านี่มันเป็นของ สาธารณะใช่ไหม ตรงขอบนี้ก็จะเป็นของเอกชนนะครับ แต่ว่าก็ยังมากินพื้นที่ทางเท้าอยู่นะครับผม ต้อมพูดถูกไหมครับ ก็เห็นอยู่หลายร้านอยู่นะครับผมนะ ใช้ถนน สาธารณะนะครับผมนะเป็นที่จอดรถของห้างจอดพวกแท็กซี่รถตุ๊กๆนะครับผมนะอันนี้มันก็กินพื้นที่กับ คนที่ใช้รถใช้ถนนนะทุกคน อันนี้ต้อมพูดถูกไหมครับมันผิดใช่ไหม ป้ายรถเมล์ทุกคนนี่
นี่เหรอ เฮ้ย ภาพนี่เหรอ
ด้านหน้าของเราก็จะเป็น แยกอโศกนะครับผม นี่ตรงนี้ยังไม่ทันได้อ่า อ๋อมันเป็นของเอกชนทุกคน คิดว่ามันเป็นของรัฐนะครับ เป็นของเอกชนใช่ไหม นี่ ก็ยังไม่ได้ ออกแค่ทำ ขอบทางเท้าใหม่นะครับ ตรงนี้ก็ เทพื้นแค่ครึ่งเดียวนะทุกคน อีกครึ่งหนึ่งไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรหรือว่า ปูนไม่พอหรือว่ายังไงนะครับ <laughs> โอ้ทุกคนดูมีแต่ตึกสูงๆนะครับ ย่านนี้ มีแต่โรงแรมมีแต่คอนโดนะครับทุกคน ต่างชาติก็เยอะนะครับผมในย่านนี้ กลางคืนนี้น่าเดินมากทุกคน รถก็เยอะนะครับผมนะตอนเย็น ช่วงนี้ก็ อากาศหนาวนะทุกคน ตอนเย็นๆนะทุกคนอากาศหนาว ในกรุงเทพนี่ก็เริ่มหนาวแล้วนะครับผม ต่างจังหวัดนี้ไม่ต้องพูดถึงทุกคน <laughs> ยิ่งหนาวนะทุกคนต่างจังหวัด จะตึกสูงๆทุกคน ว้าว สายสายพวกสายสื่อสารนี้ไม่มีแล้วนะครับผมนะ เขาตัดออกหมดแล้วนะเหลือแต่สายไฟนะทุกคน เมื่อปีก่อนนะสายสื่อสารเยอะมากนะครับ แต่ปีนี้เขาตัดออกหมดนะทุกคนเห็นไหม <laughs> เห็นไหมทุกคนกองกันอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นสายสื่อสารนะครับผม ไม่ทุกคนเขาตัดออกหมดนะครับ <laughs> ตรงนี้มีแต่สายสื่อสารทุกคน นี่ครับผมแล้วเขาตัดออกหมดแล้วนะครับผมเห็นไหม ฝั่งด้านนั้นก็ตัดเหมือนกันนะทุกคน โอ้ทุกคนย่านนี้ ย่านนี้โอ้โหเป็นแบบ คล้ายญี่ปุ่นเลยนะครับเห็นไหม แต่ว่าญี่ปุ่นนี่ไม่มีสายไฟแบบนี้นะครับ ต่างชาติมาเดินเยอะมาก <laughs> ในกรุงเทพมหานครตอนนี้เขาก็เร่งทำทางเท้าใหม่นะครับผมนะ อันไหนที่มันแตกมันหักเขาก็จะเร่งเร่งทำใหม่นะทุกคน โอ้โห ตรงนี้กว้างมาก กว้างจริงๆทุกคน นี่ครับ นี่ทางเท้าตรงนี้นี่กว้าง ประเทศไทยนี้ก็ ไม่รู้ว่าเอาเงินมาจากไหนนะทุกคน ไม่รู้ว่าเอาเงินมาจากไหนนะ โอ้ พัฒนาอยู่ไม่หยุด ร้านคาเฟ่ นี่ครับผม ตึกสูง ก็เป็นมาสำหรับคลิปนี้ต้อมกับพาทุกคนมาเดินอยู่ที่ถนนอโศกมนตรีนะครับ ผมนำมา ดูความคืบหน้าของการทำทางเท้าใหม่นะทุกคนก็เห็นได้ว่าตอนนี้กำลังมีการ เทพื้นคอนกรีตไว้แล้วนะครับผมนะรอแค่กระเบื้องเท่านั้นนะครับผมถึงจะปูนะครับผมส่วนสายไฟสายสื่อสารตอนนี้เขาก็ตัดแต่สายสื่อสารออกนะทุกคนแต่ว่าสายไฟนี้ยังมีอยู่แต่ว่าไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ต้อมกาจะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อคลิปหน้าก็เจอกันใหม่พี่น้อง